สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีแล้วก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ จะเป็นคลิป PVP ในโหมดชั้นสูงนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมกลับมาเล่นชั้นสูงอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆ ซึ่งทีมที่ใช้เนี่ยเอาจริงตัวละครเนี่ยมันยังใกล้เคียงเดิมอยู่นะ เพียงแต่ว่าผมมาสลับหน้าหลังเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตนี้เพื่อนๆ จะมีเป็นดัตปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ บันแสง ราชาผู้ไทเลควิน และซับตำแหน่งสี่ ผมก็จะใช้เป็นนักเวทไร้ขีดจำกัด merlin นะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมปลุกพลังแท้จริงไป สาม ตัวนะ จะมีเป็นดัตบันแล้วก็ merlin ครับ ส่วนพี่ King เนี่ยผมยังไม่ปลุกเพื่อนๆ เพราะตัวละครคอมพูดเนี่ยผมกะตั้งใจจะปลุกให้ราชาผู้ไทเลควินสีเขียวตัวใหม่ ที่จะมาใน Update ต่อไปนะครับ King ฟ้าตัวนี้เนี่ยผมก็เลยยังไม่ปลุกนะสำหรับเซตการ์ด artifact ที่ใช้นะครับก็จะเป็นเซตเดิมเลยเพื่อนๆ เพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินโนพองที่มีอัตลักษณ์ เจ็ดบาป ห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม damage ที่สร้าง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่มีเอฟเฟกต์ buff อยู่นะครับส่วนเซตอุปกรณ์ที่ใช้นะครับแต่ละตัวใช้อะไรบ้าง ตัวแรกครับราชาเทพอสูร melio ดัส ผมก็จะใช้เป็นเซตเอ่อนี่ครับ เลือดกับป้องกันครีนะครับเหมือนเดิมเลย แล้วก็พี่บันนะครับจะเป็นเลือดป้องกันนะ เอาจริงหรือผมควรเปลี่ยนเป็นเลือดป้องกันคี ป้องกันคีก็ได้นะ ผมว่าเอาชัวร์ดีกว่า อ่ะโอเคเลือดป้องกันคีนะครับส่วน King ครับ King ผมจะใช้เป็นเซตเลือดป้องกันนะครับนักเวทไร้ขีดจำกัด merlin ก็จะใช้เป็นเซตเลือดป้องกันนะครับเพื่อเน้นค่าพลังนะเพราะว่า merlin เราเนี่ยไปอยู่ตำแหน่งสี่แล้วนะครับและตัวละคร sup แต่ละตัวนะครับดัตของผมเนี่ยแน่นอนต้องการ damage ขั้นสุดเพื่อนๆก็จะใช้เป็น sariel แดงนะครับพี่บันเอาความถึกใช้เป็นทามิเอลส่วน King ก็จะใช้เป็นมาเอลนะครับเพราะว่า King เนี่ยเราต้องการให้เขา damage เยอะเหมือนกันพอถ้า damage เยอะได้นั่นหมายความว่าเกราะที่เราจะได้เนี่ยมันก็เยอะตามไปด้วยนะครับเออหรือว่าผมเปลี่ยน King ดีกว่าเอาเป็น crit damage น่าจะดีกว่าหรือเปล่าแบบนี้ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ King ผมจะใช้เป็นเซตเลือดกับ crit damage แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ และแน่นอนอาหารที่กินนะครับก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้เพื่อนๆเพราะทีมเราเนี่ยต้องการเปิดก่อนนะแต่ถ้าได้เริ่มหลังเนี่ยก็ตัวใครตัวมันครับ <laughs> มาพร้อมแล้วก็เดี๋ยวลองทีมนี้กันเลยครับสาม สอง หนึ่งไปครับ โอเคโอ้โหเราเจอทีมนางฟ้านะครับ มาเอาจริงทีมนางฟ้าเราแอบเสียเปรียบนะเพราะทีมนางฟ้าเนี่ยมันถึกมากเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรเราเน้นโจมตีหมู่ครับไปเลยสองใบนะครับแล้วก็ดัดอีกหนึ่งใบ อ่ะไปครับ มีหมู่หวดหมู่ครับทีมเรา ติด ระงับความสามารถไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าพอเข้า turn หน้าปุ๊บ ดัตเนี่ยมันถอนให้เราอยู่แล้วนะ สามารถใช้ตัวเดียวหวดซ้ำกันไปได้เลยนะครับ โอเค ก็ครบเรียบร้อยนะครับสาม stack turn หน้าเข้ามาอีกหนึ่งก็เป็นสี่ stack พอดีนะ เรียบร้อยครับศัตรูยอมนะ โอเคมาครับ เจอทีมนางฟ้าอีกแล้วนะเพื่อนๆ ก็มาคิงสองนัดหนึ่งเหมือนเดิมครับ ไป ถ้าเขาไม่ debuff มานะครับ ก็ให้คิง debuff ตัวเองเพื่อนๆ เพราะเอาจริงทุกคนเนี่ยใส่ทามิเอลแดงอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องแบบติดแน่นอนอะเอฟเฟกต์ระงับความสามารถนะ โอเคชำระล้างครับ ไม่เป็นไรเผ่านางฟ้านี่มันไม่ติดไอ้นี่อยู่แล้ว ลด stat นะครับ พี่คิง พี่คิง เฮ้ย เดี๋ยวเกาะนั้นยังไม่แตกเลยเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห โคตรโกงนะ มา ก็เดี๋ยวผมเอาคิงหวดนะครับ หนึ่งใบ แล้วก็เก็บมาเอลเลยไหม ผมว่าเผลอๆอาจจะเก็บได้เลยนะครับ เพราะว่าดัตเราเนี่ยปลดโหมดอยู่ด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมรวมคิงแล้วกัน แล้วก็ เก็บไหม อ่ะ ลองดู ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วครับ ไป โอเค เรียบร้อยนะครับ damage ล้นเหลือสบายๆ มา
やはりこの器は上物だ。
โอเค มาร์กาเร็ต buff ครับ
スティグマを勝利へ導く。
น่าจะไม่มีปัญหานะ มาร์กาเร็ต สวยเลยแบบนี้ debuff เรามาสามอัน โอ้โห Elizabeth มัดหนักมาก สมกับเป็นที่รัก มา อ่ะ ไป ลองดู เอ้ย ตายอยู่ ตายอยู่ โอเค เรียบร้อยครับ หนึ่งศพ สองศพ เรียบร้อย อื้อหือ เอาจริงๆ พอผมใช้ดัตบ่อยๆเนี่ย ผมบอกเลยนะ <laughs> ผมรู้สึกเสพติดความ
これはどう？
โกงของดัตนะเพื่อนๆ คือมันแบบ stat หรือว่าความสามารถหลายๆอย่างเนี่ยมันรู้สึกมันโกงกว่าตัวละครอื่นเยอะมากๆนะ โอเคก็มาครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ Elizabeth ติดอะไรวะของ merlin ติดหินเหรอ เออ เก็บได้ไหมเนี่ย โอ้โห ผมว่ายากนะแบบเนี้ย ลองดูครับ ปล่อยไป เฮ้ยตายอยู่นะ โอ้โหเขามีเมตตา โอเคเรียบร้อยพี่ดัตต้องเคลียร์ให้แล้ว อือหือไม่ตาย แบบนี้หยาบอะเนี่ยแบบนี้หยาบได้แล้วเนี่ย ตายไหม โอเคอันติเขาไม่เยอะครับ อ่ะถ้างั้นเราสบายแล้วไปปิดเกม ไปครับ โอเคเรียบร้อยพี่บัน ก็มาครับรอบนี้เรามาเจอทีมเขาไม่ระบุนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมใช้เป็น King หนึ่งนะครับแล้วก็ พี่ดัตสองมันจะมันจะโหดเกินไหมผมว่า King สองเลยแล้วกัน King ตายไม่เป็นไรเพื่อนๆ เอาอย่างน้อยให้เหลือดัดไว้ครับไป King หนึ่งนะครับ King สอง โอเค ตายไหมเผลอๆตายอยู่นะ โอ้โหเรียบร้อยครับลุงเทียไปแล้วครับ อ่ะมา อย่างน้อยลุงเทียก็บินแล้วนะแต่ตอนนี้นี่ น่ากลัวนี่ก็คือเฮลจังเพื่อนๆเฮลจัง stack เราเยอะมากนะครับ เดี๋ยวทำไมหัวพี่บันล่ะ ตายไหม โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ของมันแน่อยู่แล้วแรงขนาดนั้น อ่ะมา ก็ตอนนี้ดัดเราปลดโหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเก็บเฮลจังก่อนเลยเพื่อนๆคิดว่าเก็บได้นะครับ เอาท่าหมู่หรือท่าเดียวท่าหมู่หรือท่าเดียว ท่าหมู่แล้วกัน อ่ะแล้วก็แบบนี้ครับไปตายแน่นอน
今度は俺の番だ。
โอเคเรียบร้อย double kill พี่บัน สองชีวิต เรียบร้อยครับ ก็มาปิดเกมครับ
とどめだ。
เรียบร้อย
今日は祝杯をあげるぞ。
ก็มาครับตาสุดท้ายนะครับมาเรามาเจอทีมเจ็ดบาทเพื่อนๆโอเค ทีมใกล้เคียงนะครับสลับที่กันนะก็ เดี๋ยวผมใช้ คิงสองใบเหมือนเดิมนะครับ ลองแบบนี้บ้าง แล้วก็ไปพี่ดัต โอเค สองครับ เรียบร้อย <laughs> double kill นะครับ โอ้โห โคตรแรงนะดัตนี่ผมใช้เป็นเลือดป้องกันคีนะเพื่อนๆ โอเคศัตรูยอมครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับแก๊ง เจ็ด บาปอีกรูปแบบหนึ่งนะ และสำหรับเซตนี้นะ เอาจริงผมว่าน่าจะเป็นเซตที่ค่อนข้างลงตัวที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันสามารถ boost damage ทีมโดยรวม อีกทั้งทั้งทีมเนี่ย มันก็ยังโคตรถึกด้วยนะครับ แต่ถึงยังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการเปิดก่อนเพื่อนๆ คือถ้าได้เปิดก่อนด้วยทีมนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่โคตรได้เปรียบจริงๆครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。